ฟันมันไม่สวยหรือรู้สึกว่าฟันมันไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหินปูนมันมีอะไรที่ร้ายแรงมากกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยมันไปเนาะก็ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเนาะว่าทำไมเราต้องมาขูดหินปูนทุกๆหกเดือนเนาะไม่ว่าจะแบบเป็นเพื่อนหรือว่าเอ่อหมอฟันเคยบอกมาเนาะหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเฮ้ยเพราะว่าเราแบบแค่มีคราบสีเหลืองหรือว่ามีไอ้ที่เรียกว่าหินปูนเนี่ยเกาะอยู่ตามฟันรู้สึกว่าฟันมันไม่สวยหรือรู้สึกว่าฟันมันไม่ค่อยสะอาดใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหินปูนมันมีอะไรที่ร้ายแรงมากกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดเราปล่อยปละละเลยมันไปเนาะปัญหาอื่นๆอาจจะได้เจออย่างเช่นเอ่อมีเลือดออกตามไรฟันหรือว่าแปรงฟันแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีเลือดออกอะไรเงี้ยครับเลือดออกง่ายหรืออาจจะฟันโยกหรือบางคนอาจจะรุนแรงไปถึงต้องถอนฟันเลยนะครับก็จริงๆสาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยก็มาจากหินปูนเหมือนกันซึ่งตัวหินปูนเนี่ยมันก็จะเป็นที่สะสมของแบคทีเรียอะไรเงี้ยนะครับอยู่ตรงขอบเหงือกลองคิดภาพว่าถ้าเราปล่อยให้แบคทีเรียเนี่ยมันสะสมอยู่ตรงขอบเหงือกเยอะๆไม่ใช่แค่หินปูนมันจะใหญ่ขึ้นหรือว่าเห็นชัดขึ้นตัวแบคทีเรียมันก็จะเยอะขึ้นเหมือนกันแล้วมันก็จะค่อยๆเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อในช่องปากเราตามเหงือกอะไรอย่างงี้นะครับทำให้ตัวที่ยึดติดกับฟันเนี่ยมันอ่อนแอลงนึกสภาพว่าอ่อนแอลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้อักเสบขึ้นเหงือกมันก็จะอักเสบมีแดงมีเลือดออกมากขึ้นหรืออาจจะเกิดการแบบฟันโยกมากขึ้นนะครับแล้วก็พอเราฟันโยกเนี่ยฟันมันก็อาจจะอยู่ไม่ไหวแล้วก็อาจจะต้องถอนไปนะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นความร้ายแรงเนาะเมื่อเราปล่อยปละละเลยไปแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถป้องกันได้เนาะคุณหมอฟันเนี่ยเขาก็เลยจะบอกว่าทุกๆหกเดือนเนี่ยให้มาขูดหินปูนใช่ไหมครับซึ่งการขูดหินปูนหกเดือนน่ะมันไม่ใช่แค่มาขูดเพื่อให้หินปูนหายไปเนาะมันเหมือนเป็นการมา check up ตัวฟันอื่นๆด้วยว่าในช่องปากเราอะมีอะไรที่ผิดปกติอยู่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาขูดหินปูนบ่อยๆกันนะครับผมก็หกเดือนเอ่อเป็นอย่างน้อยนะครับผมไม่ใช่แค่เพื่อหินปูนเนาะแต่เพื่อสุขภาพช่องปากของเรานะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จะต้องมาขูดที่ไหนก็มาปรึกษาหรือมาสอบถามแบบเกี่ยวกับช่องปากเกี่ยวกับโรคเนี่ยที่คลินิก HeySmile ได้นะครับผมก็ปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ